วิดีโอนี้นะครับจริงๆควรจะคลอดตั้งแต่วันจันทร์อังคารแล้วแต่นึกว่าผมว่าพักวันจันทร์ไปวันหนึ่งนะครับเพื่อมาเล่นต่อในวันอังคารและวันพุธเพราะว่าผมทำหนังไว้และหนังเรื่องนี้นะครับมีจุดเชื่อมโยงของวิดีโอนี้ด้วยนะครับแล้วบางคนก็อาจจะย้อนมาดูกันแล้วใช่ไหมล่ะครับผมนะถ้าใครอยากดูอย่าลืมกดไลค์ให้เยอะๆนะครับเนื่องด้วยตอนที่แล้วนะครับผมมีแก๊งมา raid บ้านฟาร์มเรานะครับนั่นก็คือแก๊ง PB แต่เราว่า def ได้นะครับไม่เชิงว่า def หรอกนะครับก็เอาตัวรอดแล้วก็เก็บของมาได้เช้าวันต่อมานะครับเรามาขึ้นบ้านนะครับก็โดนแก๊ง FOREVER raid นะครับแต่ว่าบ้านเราไม่มีของอะไรเลยก็เลยไม่เสียดายอะไรส่วน raid ต่อมาก็เป็นบ้านฟาร์มอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับแต่ครั้งนี้รู้สึกว่าจะเสียส่วนที่คุณเห็นการ raid ภายในวิดีโอนี้นะครับก็คือแก๊ง PB มา raid แก๊ง FOREVER นะครับผมส่วนผมก็ส่งกำลังใจแรงเชียร์ไปนะครับและตอนนี้บ้านผมต้องขึ้นบ้านเหล็กแล้ว โหผมแบบว่า ตาผมจะไหลวะ เรามาจุดนี้ได้ไงวะ
นอกบ้าน
โดน raid 5 ครั้ง
ตรงสระเก่าอ่ะ
ผมมีข่าวดีจะประกาศนะครับผมจะเปิดรับสมาชิก clan นะครับเพื่อเอาไปรบกับเกาหลีนะครับก็ติดตามได้ที่แฟนเพจหรือ Discord ใต้คลิปข้างล่างนี้เลยนะฮะส่วนวิธีคัดก็ผมจะดูไปเรื่อยๆนะครับถ้าถูกใจผมก็เอาเข้ามาเล่นนี่แหละนะครับ
ในเป็นเหล็กยังไงบ้านเรา
โอ้ยวันนี้มีความสุขว่ะ ไม่ต้องอยู่แบบหลบๆซ่อนๆมีบ้านเป็นหลักเป็นแหล่ง
นะพี่ ด้วยนะเอ
เหลืออีกบิวเดียวไม่ใช่อีกแผ่นเดียวไม่ใช่เหรอตรงบิวก็อัพไปเถอะ
เฮ้ยเชียพี่
เอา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 พี่ทาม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 
เชียแล้ว เชียแล้ว
นอน
เฮ้ย
เอาแล
ไม่รู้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 ออกเก้มมาแล้ว
้วเอาแล วป้อมปืนดับเอา
เกมมาแล้ว
เอา ทำไงอะทีนี้อะไรล่ะปะ ช่วยด้วย
ไปยกทำไมแบตอะไปยกทำไม
โอ๊ย ผมไม่ได้จะยก
ดูทรงน่าจะเป็นแบตแน่เลยเนี่ย ใช่ไหมแบตใช่ไหม
แบตเลย
โอ้
เฮียถ้ามาแตกนี่ความผิดผมทัวร์ๆแล้วเนี่ย ผมขอโทษครับพี่
เอามาแตกก็มี
คือจริงๆอะผมจะปิดประตูนะครับแต่มันฉลับไปโดนแบตพอดีน้องๆหนูๆนะครับ โปรดเอาค้อนออกก่อนนะครับใกล้แผงวงจรเนี่ยอันตรายนะครับ
เฮ้ยกล่องได้
เหมือนคนในบ้านเขาเต็ม แต่ว่า
แอมติดเฮลเฮล เฮล
ไปแลกมาอีกป้อมมึงดิ
โหแน่นเลยพี่บอย <laughs> แน่นกว่าเก่าเลยโอ้ no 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 โอเคอีกทีนึงนิดนึง จบเลยพี่ เอ้ยจะมาแล้วจะมาแล้วอีกทีนึงอีกทีนึงเอ้ยโหสุดยอดว่ะ
เฮ้ย
ไปวิ่งอยู่แถว
กะเลียดกันนะ
มีเสียง raid กันนะครับจริงๆไม่ใช่เสียง raid นะครับมีคนบึ้นรถถังนะครับแล้วก็ไอ้แก๊ง FOREVER เนี่ยมันเอา M2 ไปขึ้นบนเสาไฟฟ้าด้วยนะครับพวกผมเลยคิดว่าเดี๋ยวเราจะไปบุกกันหน่อยดีกว่านะฮะตอนนี้เรามีอาวุธกันแล้วนะครับผมจะขึ้นไปบนลันไซต์เอา sniper ไปส่องยิงหัวมันนะครับส่วนน้องต่องกับบอลเนี่ยจะขับฮอนะครับแล้วเอาบ้องไปยิงมันเลยภารกิจนี้ค่อนข้างเสี่ยงตายนะฮะ
พอดิบอล
เอาที่เมื่อกี้ยิงพี่เหรอ
ไอ้เหี้ย
มันยิงพี่ M2 มันโดดลงไปข้างล่างไอ้ต๋อง
พี่งงไปหมดละ
เจมยิงต่อ โอ้โหตายเลยว่ะ บอลขับหนีได้ปะ
โอ้โหโหโห
จะรอดแต่ว่าไอ้บอลอะ
โอ้โห
M2 จะตาย M2 จะตาย
เหี้ยขับคอดีเลย
แม่ไม่ได้ติดครับคุณผู้ชมเราต้องกลับเลยฮะ
M2 อยู่ข้างล่างไอ้เหี้ย M2 อยู่ข้างล่างไอ้ต่อ
หัวแตกหนึ่งหัวแตกหนึ่ง
กลางหอ
เฮ้ย M2 หัวแตก M2 หัวแตก
สวยสวย
แต่ว่าไม่ตาย
เนี่ยเหี้ย
เชี่ยพี่ยิงผ่านซอกแคบมะละกาเอาละเอาละเอาละบ้านมันกดละ
ยิงไงแต่พี่
เฮ้ยโดนหัววะเอ้ย <laughs> ตายคาอย่างนี้ก็เรียกว่าตายคาบ้านว่ะแหม่ผิดคาดไปนิดเดียวครับคือตัว M2 เนี่ยมันกระโดดลงข้างล่างเลยครับเพราะมันรู้ว่ามีฮอมาชาร์จเราก็ทำอะไรไม่ได้ครับเพราะว่าพวกเราก็มีน้อยด้วย พี่ได้ของอะ ทอมสัน โอ้โหเฮียไม่รอดเลยเฮียผมมากวนประสาทมันระดับหนึ่งครับเรียกได้ว่ามาดักหน้าบ้านแบบกวนส้นตีนมันนะครับไม่รู้ว่ามันแค้นหรือเปล่านะครับตอนนี้คือผมชิวๆแล้วบ้านผมเสร็จแล้วนะฮะน้องผมมีโปรเจกต์นะครับคือบ้านมันเนี่ยอยู่บนภูเขาสูงนะครับถ้าเราไปข้างบนเนี่ยและเอา rocket เนี่ยยิงไปที่บนบ้านมันนะครับคือบ้านมันเนี่ยจอดฮอไว้เอาตรงๆถ้าพวกผมไป raid มันอ่ะพวกผมสู้ไม่ได้นะครับพวกมันเนี่ยคนเยอะและมีอีกเรื่องนึงนะครับคือแก๊งมันเนี่ยชอบให้ฉายาผมว่าแก๊ง IHV HV นี่คือ Rocket High นะครับผมคือว่าผมชอบเอา Rocket High ไปยิงพวกมันนะครับแล้วรออะไรนะครับก็เอาสิครับ
เดี๋ยวเตรียมดับเบิลยัดหน้าประตู
เฮ้ย มันอยู่น่ะ
เฮ้ยมีทอมี
เฮ้ย
ขึ้นหอแล้ว
ทอ
เฮ้ยเราต่อย ได้ปะ
ไม่ต้อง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 
เฮ้ยยิงได้นะเฮียตกกลางหอเลย
ไม่เอาไม่เอาไม่ทันไม่ทันไม่ทันช้า
ไม่ทัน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 
โอ้ย เฮ้ยเราบึ้มให้มันกลับมาปะเออ
เออ
เฮ้ยมันไปบ้านเราป่ะน่ะ
รอร้อนไปก่อนร้อนไปก่อน
ลมไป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 ลม
เฮ้ยเรารอมันกลับมาแล้วเรายิงให้มันตายคาฮอเลยปะได้ปะแต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรนี่หว่าใช่ปะ
เฮ้ยเรายิงเลยพี่ทามแล้วเราบึ้มเลย
เอามา
จะบึ้มเลยบึ้มเลยอ่ะตอนเนี้ย
พร้อมนะพร้อมนะ
พร้อมแล้วจ้า
พี่ทามยิงก่อนเลยยิงก่อนเลย
ไม่มีคนไม่มีคน
กด go
ยิงโดนยิงโดนยิงโดน แตก
ไป
กลับเลยปะ
กลับดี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 
มันไม่วนว่ะมันเดินออกซ้ายหรือวนวะ
ได้ช็อต
เฮ้ยมีป้อมเลยไม่ป้อมเลยนะ
ไอโซเวต ยังรู้
ไอโซแบดว่ะ สามทาเลตว่ะ <laughs> ล้อกูเลยกูไม่กูโกรธมากเลยเนี่ยมึงด่ากูเลย กูระเบิดทอมึง
ยิงกล่องก่อนป้าพี่ทามยิงกล่องก่อนป้าน่ะ
เอาดิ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 
ร้อย
นี่ไงยิงแม่งเลยให้ระเบิดให้หมดไอ้สัตว์
เออ เออ
มันพยายามด่าพวกผมในแชทให้ผมโกรธครับแต่มันทำอะไรไม่ได้ครับพวกผมโคตรสะใจเลย
มันไม่ยิงเลยนะพี่บอยพี่บอยก็ยังไม่หยุดอ่ะ
ไอ้เชี่ยพี่ยิงไม่โดน ต้องเงยหน้าอีกนิดนึงแตกสวยถ้าพวกมันจะให้ผมยอมนะครับผมยอมอยู่อย่างเดียว
เอายิงให้
ตอมขึ้นซ่านนะยิงกันในใต้ห้องไปเลยบ้านหลวงไอ้ไม่แม่มอยากกูตอบเดียว
ยอมไหมล่ะครับทุกคนมันเลทถึง 4-5 รอบอะครับผมนะครับมันแค้นอะผมขนาดนั้นผมงงเลยครับให้ตายสิพระเจ้าเรทบ้าเรทบอลอะไรขนาดนั้นไม่กะไม่ให้ได้กันเลยได้ยังไงครับผมนี่ผมก็ฟื้นขึ้นชีพมาแล้วนะครับผมโคตรโหดนะครับผมกดไลค์ครับรออะไร
แสดงว่ามันรีบมากเลยทำ คิดจะ รู้นะ
บ้านโดนบ้านโดนตะโกนนี่ตะโกนนี่ตะโกนนี่
ยังหนึ่ง
เออเอาหอแตก ยังไม่มีเสียงยังไม่มีเสียงยังไม่มีเสียงคนเดิน บ้านโดนฮ่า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 
เปิดดีเอาม่วงไทย ผ้าได้
ขึ้นไปข้างบนก่อนเดี๋ยวค่อยเอาอาวุธมาส่งก็ได้
เนี่ย
หน่อยรับหน่อยรับหน่อยรับหน่อย
เออผมว่ามันได้เลยพี่มันได้เลยตอนเนี้ยมันท่า
โอเค
อยู่เนี่ยเอาเนี่ย
โอ้ยพี่ได้ไพทอนนี่หว่าบนฮอมีไพทอนอยู่มันไม่อยู่บ้านตอนนี้คือบอกเลยว่าข้างบนนี่สบายใจนี่ถ้าผมมีจอบนี่ผมขุดไปยันข้างล่างแล้วครับผมบอกเลยโคตรชิล
ไปเลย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 
เฮ้ยมันมีกระสุน 3 นัดเองเหรอวะ
เราไปเลย
ต่อป้อมแซมไม่ได้พี่ทามงั้นน่ะ
โอเค
พี่ยิงนี่นะพี่ยิงนั่นนะว่าไอ้นั่นน่ะไอ้พวกนั้นน่ะไอ้พวกนั่นน่ะมันน่ะไอ้นั่นน่ะ
เอ้า
ไม่มันมีกังหันดีมันได้
ใช่ไหมเซลล์เออ ใช่เหรอให้เราไปยิงป้อมปืนไป
มันขึ้นมาแล้วมันขึ้นมาแล้วมันกำลังขึ้นมา ไอ้เหี้ยไอ้เดี๋ยวมันต้องโดนกูไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยน่าพูดอย่างนี้อยู่ไง รู้งี้คุณน่าบึ้มไปตั้งแต่แรกแล้วสัตว์เลย
เฮ้ยพี่ต่อขับ
กล่องไม่มีอะไรเลย ของกากากอะแบบชุด อะไร
โอ้ย สาหัสสาหัสถาม ออกมาอยู่ขวาหน้าประตู สาหัส
ตาย
ชุบหน่อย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 ชุบ
พี่จะไปบึ้มบ้านพามันไหมเนี่ย รอพี่ไปแล้วเนี่ย
ไปดิพี่กล้าจะไปกับพี่ไหมล่ะ
ขอยาหน่อย
เอาไว้พี่ แล้วพี่ว่าแบบไหว
อันนี้น่าจะเป็นคนที่ตายจากการโลมหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับมันเกิดมาประมาณ 1-2 คนแล้วตอนนี้เฮ้ยผมลงตรงนี้ได้ว่ะ
เฮ้ยลูกซองหรือเบอร์ใครเนี่ย ผมขอเลยดิ กลับมาของ
เฮ้ยกล่องนี้ไม่มีอะไรวะ เพื่อนมัน report แล้วนะครับผมว่ามีคนมาบุกบ้านมันแน่นอนแล้วครับตอนนี้คิดว่ามันน่าจะกลัวแล้วแหละนะครับผมแล้วก็คิดว่ารู้แล้วว่าเป็นแก๊งไอพีซโนเลดว่ะ
มันบินจอดข้างหลังมัน
กลับเลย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  มันกลับมาแล้วครับคุณผู้ชมชิบหายแล้วครับทุกคนเห็นฮอใหญ่ไหมล่ะครับผมมันมาแล้ว
ได้เนี่ย
อุ้ยผมคิดว่าเนี่ยถ้าผมปลอมชื่อมาและแอบนอนอยู่ในบ้านเนี่ยพรุ่งนี้เช้าผมจะหน้าดิฟบ้านมาได้ครับแล้วผมก็ออกไปเปลี่ยนชื่อเลยครับตอนนี้ผมเปลี่ยนชื่อเป็น FOREVER Twit แล้วนะครับมันมีคนนึงเนี่ยมันมีชื่อนี้อยู่ผมเลยคิดว่าน่าจะปลอมชื่อมันได้แล้วผมก็นอนเนียนๆเลยครับรอมันมาเปิดตัวแล้วผมจะแบบเนียนๆเข้าไปเรื่อยๆอะไรประมาณนี้
อะไร
เหี้ยเว
เข้ามาใกล้ๆดิ
ผมนอนชิลเลยครับรอมันมาเปิดประตู
แม่งมีแก๊งปากดีแล้วพี่เฮ้ยโดนเลดโดนเลดโดนเลดเหรอโดนเลด
เฮ้ย ไอเฮีย มาโดนต๋อง โอ้
เอาไหวแล้วพี่
ไอเลดเนี่ย
ฟังผม
สงสัยมันโกรธจริงครับที่ผมไปบึ้มฮอมันนะครับจริงๆผมก็ไม่ได้กะให้มันมา raid หรอกครับแต่เนี่ยมันน่าจะแบบโมโหแล้วว่าโกรธแล้วนะก็เลยมา raid นะครับผมก็เฮ้ยเสร็จผมเนี่ย
ยังเข้าได้เอาบ้องไห้ยิงหลังกำแพงกันดิ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
อุดแล้ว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  นอกว่ะ ผมอุด
เล่นขวาเลยนะตั้งกำแพงมันไม่ตั้งมันไม่นี่เลย
ไม่ได้หลังกำแพงไม้เลยเอาบ้องอัดได้ปะ สองตัว
เราอ่ะเจ็บเราอ่ะ
กูดาวมัน10 วิ
พี่มีบ้อง
หลังกำแพงไม้ตรงป้อมปืนเลยพี่
ผมขอได้ป่ะพี่พี่มีอะไรให้ผมป่ะ
โดนว่าปืนโดนว่าปืน
เหี้ย
โอ้มี3ตัวพี่ต่องเหี้ยตรงกับรูแพงเนี่ยชิบหาย
มีปะ ขวามีป่ะสอง ไม่มี
ตายหนึ่ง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 
ยอดสองสองอยู่กังหันกังหันกังหัน
ฮะ ผมออกไปไม่ได้
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยสวยสวย กระเพงกระเพงพูดดิกระเพงพูดดิ
ผมวิ่งรอบนอกนะผมรอเก็บปืนซ้ำมันเมื่อกี้กำลังซ้ำตายเลย
ตายสอง
เฮ้ยมันเข้ามาเข้ามา มันเข้ามาผมปาระเบิดผมปาระเบิด ตาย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  ตายไกลไกลโดนเลดโดนเลดโดนเลด
มันว่ะ ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
ไปเก็บศพเลยป่ะ
ตายหนึ่งตายหนึ่งตายหนึ่ง
สวยไปต่อครับ
ก็กลับ
เออ
เหี้ยเอ้ยกูเห็นอีก
ยิงอ่ะยิงอ่ะปูปลาปลาไว้พี่
ตายหนึ่ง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  M2 ตาย M2 ตาย M2 ตาย
เฮ้ยผมลงไม่ ตามไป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 ตาม
พี่ปิดประตูพี่ปิดประตูพี่ปิดประตูตามน้ำใจนักกีฬานะครับผมมา raid มาแล้วก็ขอบคุณเข้าไปนะครับขอบคุณที่มา raid ออนไลน์นะครับผมล้อเล่นผมไม่ได้ขอบคุณผมด่ามาแล้วซ้ำไอ้โง่มึงมา raid กูเนี่ยกูได้คลิปเลยไหมครับกูไปหลอกมึงฮะ ไอพิมพ์อะไรดีอ่ะ พิมพ์อะไรดี
เอากระเพงพูด ไหนเอาเงี้ยไปทำไม
เดี๋ยวขอกินขนมแป๊บนึงนะครับผมงอบงอบเรื่องเรายังไม่จบเพียงเท่านี้นะครับเราไป fight ต่ออีก fight หนึ่งนะครับผมจะบอกให้ว่าเวลาเราเล่นคนเยอะเนี่ยข้อเสียของการเล่นคนเยอะคือเราจะโดนปลอมตัวและเราปลอมตัวเนี่ยเราจะงงเลยนะครับและแน่นอนว่าผมก็ปลอมตัวเป็นพวกมันในการไปเดินลงครั้งนี้นะครับพวกมันมีประมาณ 15-16 คนและแน่นอนว่าเราทราบข่าวมาว่ามันเนี่ยแต่งตัวเป็นชุดผึ้งนะครับผมก็เลยเปลี่ยนเป็นผึ้งน้อยก็เลยนะครับเรามุ่งหน้าไปที่ H12 นะครับตามพิกัดที่มันบอกนะครับซึ่งตอนนี้เราอยู่ประมาณแบบว่า D20 E20 ซึ่งค่อนข้างที่จะไกลแล้วเราไปเราก็ไม่รู้ว่ามันอยู่ตรงไหนแล้วนะครับมีสิ่งที่ทำให้เราเจอมันก็คือเราต้องหาเฮลิคอปเตอร์มันครับผม
แต่มันเป็นวันเนี้ยมากเลยนะ
เอาดิเอาดิเอาดิ
โดนดันไม่รู้เลยนะพี่กล่องแม่งเยอะชิบ
เฮ้ยมันวางกำแพงไม่ได้นะเว้ยอย่าลืมดิ ใช่ปะ
เราต้องรับ
อะไรพี่บูม ซานตาคลอสซานตาคลอส อ้าวขอบคุณดิขอบคุณดิซานตาคลอส
ไหนวะอ๋อเนี่ยฮาร์เบอร์เลย
แต่พี่ว่าถ้าเรายิงมันตายตัวหนึ่งแล้วอ่ะมันจะอ้อมเราเยอะเลยนะ
ไม่เราให้คนอยู่ฮาร์เบอร์แล้วรอ ขึ้นฮอ
เปรียวให้ตายอ่ะ
มันก็แอบหลังฮอยิงนะต้องดักดีๆนะ
ผมมีบ้องไฮผมมีบ้องไฮ
โอเคโอเค
จบเลย
สนุกสนานแล้ว
ตาย
ฮอใหญ่ไม่ใช่ฮอใหญ่ drop ใช่ปะ
ต้องรีบมานะฮัลโหลต้องรีบมานะ
มาแล้ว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 
เห็นดูซี่พี่หรอ
ไหนฮอใหญ่
ไม่หายหนาวแล้ววะ ไม่เห็นในโรง
เอาละครับเราเจอเบาะแสอยู่อย่างหนึ่งแล้วครับเราเจอฮอใหญ่จอดอยู่ที่ harbor นะครับไม่รู้ว่าเป็นฮอใครแต่เราได้น่าจะเป็นฮอมันนั่นแหละครับเพราะว่าบริเวณนี้ไม่ได้มีใครมาจอดฮอใหญ่นะครับแล้วก็จาก H12 มาที่เนี่ยน่าจะใกล้สุดแล้ว
เฮ้ยเอเคมาแล้ว
เฮ้ยมาฝั่งโนกิเหรอ ใช่ป่ะใช่ป่ะ
เฮ้ยฟิกไม่ได้ยินด้วยเสียงที่ตายกัน
ไม่มี46ไม่ใช่พวกเรา
ไม่มีใครแล้ว
เอา
อันนี้พี่ไม่รู้
เสียงวิ่งมาแล้วเสียงวิ่งมาแล้วเสียงวิ่งมาแล้ว
แอบ
รอมันขึ้นรอมันขึ้นไม่ใช่เหรอ
เฮ้ยขึ้นฮอแล้วขึ้นฮอแล้วเห็นแล้วพี่เคยเห็น
รอสตาร์ท
ไม่พี่ไม่ต้องรอพี่รอมันเอาฮออ่ะถอยหลังกลับมา
เออมันต้องเอาทอเอาสถานมาเห็นแล้วพี่เห็นแล้วพี่แล้วมุมพี่เห็นเลย แพนด้าเห็นปะ
ไม่ทำบอกว่าพี่ทำบอกว่าบอกกับผมว่าเราต้องขึ้นไปเคลียร์บนเขานี่ก่อนพี่
มีคนเหรอ
ไม่ต้องขึ้นไปเดี๋ยวมันลงได้เดี๋ยวมันให้ล้อมันลงมาหมดเลยเออ
เฮีย มันจะเห็นกูมันจะหันมาเห็นกูมันเห็นใครอ่ะมันเห็นใครพวกเขาอ่ะ
ไม่เห็นผมแอบอยู่ไม่เห็นไอ้ต่อระวังต่ออย่าวิ่งอย่างนั้นต่อมันเห็นมันเห็นมันเห็น เออมันดูมันอยู่ตรงฮอ น่ะมันยิงอะ
กูยิงตายหนึ่งตายหนึ่ง
เอา
มันเห็นกู
เอาเลย
และนี่ก็คือศึกแห่งสงครามโลกครั้งที่11แคนไอปะทะ FOREVER เอาแพนด้าลุย
ตายสองตายสองตายสอง
ตายหนึ่ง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 
ตู้คอนเนอร์เหรอตัวนึง
มันดัน
ตายสองตายสองตายสอง
ใน ฝ่ายตัวนึง
หน้าตัวเปล่าข้างในยิง ตาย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  M2 ยิงตรงไหนพะนะ
ตู้ในตู้ในตู้ ผมตายในตู้ในตู้ในตู้
เอาแล้ว
น้องเฟย์ทำอะไรเนี่ย
ตายตายน้องกี่ตาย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 
ใน
ต้องรีบเอา
ชุด
ขวาเยอะเลย
ตายเอาตายเอาตาย
โอเคชุบรังสีเพื่อนนะ
พันหน้าไปเก็บปืนพันหน้าไปเก็บปืนมันน่าจะงงนะครับตอนนี้ว่าเฮ้ยทำไมมีชุดพึ่งเหมือนกันวะแล้วมันก็เลยไม่ยิงนะครับและสุดท้ายก็โดนเรายิงเหลือ
ตัวนึง
เฮียมันยังอยู่
ตัวนึงเลยตัวนึง
ตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ตรงบ้านผม
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่านะครับผมถ้าตีงูแล้วต้องตีให้ตายนะครับผมและถ้าตีงูไม่ตายแล้วมันจะเป็นอย่างนี้นะครับผมโดนงูฉกไงล่ะ